เฮ้ย แจก skin กูเลน่า
มันเห็นมึงเป็นแค่ชนชั้นของปืน
สตีมเบคอนดาว
Reloading.
เฮ้ยใครยิงกู
อ้าว
Reloading.
โอ้ย
Neutralize.
ไอ้นั่น
Shut down.
ไม่โดนด้วย
กลัวนักเวทไอ้เหี้ย
Revealing area.
ชอบจังเลยวอลเราไม่ได้ไปวางเลย
Good work. Three gone.
แทนเก็บไว้ตามแล้ว แม่
One enemy remaining.
โอ้ยไม่แทนนี่หว่านี่หว่า
ขอโทษโดน กำแพงมันแตกแล้วเหรอ
ใช่มันแตกพอดีเลยเอาคนว่าแทนเล่น Sova ยังกูมองผิดได้ไงวะ
กูเล่นเก่งเหมือนแทนใช่ไหมล่ะ
เอาเฮ็ดว้าว
Reloaded.
โอ้มึงไง
โอ้ยอะไร
Shut down.
อะไรวะ
อะไรวะ
ตอนนี้
กูจะเล่นไงวะเนี่ย
ได้ลูกสอง
Enemy down.
หนึ่งสองสาม
One enemy remaining.
เฮ้ยโหดเกินอาริช่วยหัวช่วยอ่ะ
No, I'm not Chinese, bro. I'm Asian.
Revealing area.
You from Indonesia?
No, Malaysia.
There they are.
โอ้มาเลเซีย
Gone.
กับตายหล่อเกินไอ้ทีมกูแต่ละคนอ่ะ
คนต่อไป เอ
โอ้ what the fuck
กำลังจะหล่อแล้วแต่ไม่ได้หล่อ
ร้านนี้ His name is ตอนภาษาการ
How to spell?
ทนภาษาการ
Chun Patakan.
ทนภาษาการ
Revealing area.
Face your fear.
จอนโดน
Shut down.
One enemy remaining.
โอ้ย
Yeah.
โอเลเตอร์
หน้าจอค้าง
เฮ้ยไม่เห็นค้างนะเห็นได้แบบ
ไอ้เหี้ยเสกน่ารักยิ่งเลย
ทุกอย่างอยู่ที่อานนท์ยังไง
เอาแล้ว
Game over แล้วเลยนะ
Last player standing.
Game over แล้วเลยนะแล้วก็ ให้เขาวันติแล้วเขาจะเก็บหมดว่ะเพื่อน เดี๋ยวโล นี่
ว้าว
One enemy remaining.
โอ้ยบายซี
เก็บหมด
เวลเพโบเอาชีวิตมันมา เรียบร้อย
กูว้าอะไรวะเนี่ย
เอาแล้วมึงเห็นคนแหลกมันระวังลูกโม่งนะเนี่ยวิ่งไปนู่นแล้วไอ้เหี้ย
นัดเดียว
Revealing area.
เฮ้ยเสียงเยอะนะนนท์
There they are.
อยู่เอป่ะใช่ป่ะเจ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ด้วยกันโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอ้ย
สวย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 
มาแล้วเพื่อน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตัวนี้นะ
ไวเปอร์โดนฮิวแล้วนะ
One nest one.
ไวเปอร์ไม่รู้ละ
Watch your eyes.
One enemy
สวยแทนเอ้ยสลิงไปแล้วนนท์
remaining. Last player standing.
โอ้
เจ็บมากเจ็บมาก
โอ้แหลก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 
Watch your eyes.
แม่มึงจะ
โอ้เอาแล้วมึง
เอ้ย
เออนั่นมันโล
ทำได้ไงวะ
ที่มึงแหลกเมื่อกี้มึงไอ้นี่ใช่ป่ะมึง setting ใช่ป่ะ
เออโหลดโปรไหมเนี่ยแทน
มันยืนรอมึงสองตัวเลยอย่างเหี้ย
One enemy remaining. Last player standing.
74 This guy.
10 seconds left.
Revealing area.
Spike planted.
Found them.
มันหาเจ๊
What the fuck is looking at?
Right here.
มันหาไม่เจอ
Silence.
หัวแตกไอ้เบอร์ร้องแล้วกูปีไปยิงหัวมันอ่ะ
Scanning ahead.
ยิงแล้ว
ไม่ใช่
One enemy remaining.
ชิบหายแล้วต้องฆ่ามันเฮ้ย
Concentrate, Sova.
โชคดีเลย
โอ้ sorry guys ไม่ทันเลยอ่ะ
จะปืนอะไรที่มันนัดเดียวตายวะกู
กูกดอันตีเข้าไปกูโดนยิงแตกเลย
30 seconds left.
ไม่รู้เทรหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่น่าจะ1-1ในนี้
10 seconds left. Spike planted. One enemy remaining.
Maybe yellow.
Scanning ahead.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเอ้า
ร้อย
You failed. Now flee.
มิดมาเพื่อน มิดเข้าเต็มเลยนนท์
Revealing area.
อืมใช่
Neutralized.
Feeling sight.
โอ้
เชี่ยหมดเลย
ยิงไม่โดนอ่ะเว้ย
ข้างล่าง
ลงตรง
นั่นแหละตรงไหนนั่นแหละ
เศษลบ114น่าจะฮิวตัวเองละ
Spike planted.
Sage no heal.
สโนฮิว
One close you.
ไอ้ปืนโผล่ไอ้เหี้ย มันเงยหน้าโผล่ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
Three gone.
โอ้โอ้ sorry guys
No, it's okay.
เออกำลังจะเดินไปสแกนเลย
Spike planted.
เฮ้ยแชมเบอร์เจ็บแชมเบอร์เจ็บ
โอ้ กู้ได้นะมุมมันมุมนี้กู้ได้มุมนี้กู้ได้
คู่นึงเออ
One enemy remaining.
ว้าว so clean bro
เอโดโกเด
GG guys
6 6
Defenders win.
19 11
โอ้ยบูดักโมโด
โซ วอยบูดัก